มาฮะ แป๊บนึงนะแม่ ยัดตังใส่กระเป๋าอยู่ ใช่เดี๋ยวแม่ถือให้ก็ได้ไม่เป็นไรกระเป๋าหนูเยอะมาก ขอบคุณครับได้ไหม โอเค ครับตัวซีตัวน้อยครับ อ่าน้องมาสิ เออป้าใส่ให้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดนึงนะฮะเซลฟี่ ใช่ไหม มาครับ จานน้องตีด้วยไหม มามามา อันนี้ไม่ค่อยชอบมือกลองแล้วชอบโชว์พาว มาหนึ่งสองสามนะจ๊ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับอ่ะกล้องใหญ่ด้วยกล้องใหญ่ด้วยครับมามา หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันได้อีกที่หนึ่งที่วัดบางรักใหญ่นนทบุรีนะฮะยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือกับไรอันครับปรบมือให้หน่อยครับ
ปรบมือดังๆนะคะ
รอฉันรอเธออยู่นะจ๊ะ ไปแล้วหรือจ๊ะ แม่แม่จ๋าจะทิ้งกันเลย
อยู่กับพิธีกรกัน่ด้วย
อยู กับฉัน อีกสักนิดสักหน่อยนะเออ ค่ารถกลับบ้านไม่มีบ้างเลยจ้ะแม่จ๋า แม่จ๋าไปแล้วล่ะจ๊ะ อย่าไป ไหนเลยนะจ๊ะ แม่จ๋า อยู่กันก่อนนะ โอ้ยหายกันไปหมดเลย
ไม่เป็นไรนะ
อยู่กันก่อนสิจ้าทุกคนครับ ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพบกั้บนิวรี
ใช่แล ว ใช่แล้วแล้วก็ก่อนที่จะไปพบกับนิวรี่นะคะ ก็เจอกับเราสองคนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ <laughs> อยู่กันก่อนสิจ้า จะไปไหนล่ะ
อ๋อ
โอ้ขอบคุณมากครับแม่
จะไปแล้วเหรอ
แม่ไปแล้วเหรอจ๊ะ
bye bye ค่ะ
แม่อย่าลืมไปล่องแก่งนะจ๊ะ กับขับ เอ ที